Good afternoon student สวัสดีตอนบ่ายค่ะนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่อง name and age นะคะ แล้วก็ describing people เนาะก็คือเรียนเรื่องชื่อนะคะ แล้วก็อายุของคนนะคะ แต่ละคนเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง describing people ก็คือการบอกลักษณะของคนนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนไปหยิบ students book นะคะ กับ workbook เล่มนี้ขึ้นมาสองเล่มเลยนะคะ แล้วก็เปิดเล่มสีน้ำเงินนะคะ ไปที่หน้า ยี่สิบเอ็ด ค่ะ page twenty-one นะคะ เราจะมาดูคลิปวิดีโอกันว่ามันออกเสียงยังไง แล้วเขาพูดประโยคว่าอย่างไรบ้างนะคะถ้านักเรียนนำมาแล้ว พร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ
twenty-one. Name and age. Listen, point, and say. My name is Lucy.
My name is Ben.
My name is Anne. I am eight years old. My name is Lucy. I am eight years old.
My name is Ben. I am eight years old.
My name is Anne. I am nine years old.
อ่าสำหรับหน้านี้นะคะก็คือเขาจะแนะนำตัวเองเนาะบอกว่าชื่ออะไรแล้วก็อายุเท่าไหร่นะคะเอาลองไปดูอันแรกคนแรกนี่ My name is Lucy. I am eight years old. ฉันฉันชื่อ Lucy ฉันอายุ แปด ปี อายุ แปด ขวบนั่นเองนะคะอ่าดูคนถัดไป My name is Ben. I am eight years old. ฉันชื่อเบนอายุเท่าไหร่คะแปดขวบเนาะอายุ แปด ปีอ่ะไปดูคนสุดท้าย My name is Anne. I am nine years old. ฉันชื่อแอนอายุเท่าไหร่คะ nine เก้าใช่ไหมอายุเก้าขวบนั่นเองอ่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ มันก็ไม่ยากมาก นักเรียนลองไปหยิบเอ่อ workbook ขึ้นมานะคะ workbook เล่มนี้ เล่มสีฟ้านะคะ แล้วก็เปิดไปที่ page เอ่อสิบหก หน้าที่ สิบหก นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกัน หน้าที่ สิบหก นะคะ เปิดหรือยังคะ นี่จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันเลย ดูคำสั่งเขาบอกว่า look and write my name is แล้วก็ให้เติมชื่อนะคะของแต่ละคนลงไปตามข้อแบบนี้นะคะอ่ะดูมาดูคนแรก คนแรกนี่คนคนนี้ใช่ไหมคะ คนนี้ชื่อ Lucy ใช่ไหม ก็เขียนประโยคให้เขาไปว่า my name is Lucy คนที่สองชื่ออะไรคะ ชื่อแดนใช่ไหม ก็เขียนให้เขาไป เขียนชื่อให้เขาไป my my name is Dan แบบนี้ แล้วก็ใส่จุดด้วยนะคะ นักเรียนห้ามลืมใส่จุดนะ ในวิชาภาษาอังกฤษต้องใส่จุดนะคะ จบประโยค อ่าเนี่ยเสร็จแล้วสำหรับคนที่สอง คนที่สามชื่อแอน แอนเนาะ แล้วก็เติมให้เขาไป my name is Ann ใส่จุด full stop ด้วยแบบนี้ คนสุดท้ายชื่อว่า Sam ใช่ไหม Sam ก็ใส่ชื่อให้เขา my name is Sam แบบนี้นี่แค่นี้เองค่ะสำหรับตอนข้างบนเนาะไม่ยากใช่ไหมคะถ้านักเรียนทำไม่ทันนักเรียนกดหยุดคลิปวิดีโอได้นะคะ หรือจะกลับมาดูใหม่ก็ได้นะคะอ่ะต่อไปข้างล่าง ไปอันต่อไปเลยข้างล่าง ข้างล่างก็ไม่ยากใช้ข้อมูลจากข้างบนนั่นแหละค่ะอ่ะดูเขาบอกว่า look and write look and write ก็คือให้ดูแล้วก็เขียนลงไปนะคะ คนที่หนึ่งเนี่ยคือคนนี้ใช่ไหมคะ ดูรูปอันข้างบนเหมือนเดิมเนาะ She is Lucy. She is Lucy. เธอคือ Lucy หล่อนคือ Lucy ใช่ไหมคะ She is eight years old. รู้ได้ไงว่าเขาอายุ แปด ปีก็ตรงนี้ไงคะ นี่ตรงท่อนนี้นี่ที่เขาบอกอยู่ eight eight years old ทำไมไม่ขึ้น eight years old ตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมเอ่ยนี่ eight years old ตรงนี้ อ่ะ มาดูทีนี้ข้อที่สองลองเติมไปพร้อมกัน คนที่สองชื่อว่าแดนใช่ไหมคะ He is Dan เอาใส่ชื่อแดนลงไป จุดเขามีมาให้แล้วในประโยคนี้เราก็ไม่ต้องเติมจุดนะคะ ต่อไปอีกอันนึงที่เราจะต้องตอบก็คือ เขาอายุเท่าไหร่ก็ต้องตอบว่า he is eight years old ต้องใช้ he นะคะ ใช้ she เหมือนข้อข้างบนไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายใช่ไหม เป็นผู้ชายต้องใช้ he He is eight years old แบบนี้นะคะ เติมลงไปเลย ไม่ต้องใส่จุด full stop เพราะว่าเขามีจุดมาให้เราแล้ว ต่อไป number three บอกว่า number three ชื่ออะไรคะ คนนี้ คนนี้ชื่ออะไร คนนี้ แอนใช่ไหมคะ แอนอายุเท่าไหร่ nine years old อายุเก้าขวบ อ่ะ ใส่ชื่อให้เขาก่อน แอน แบบนี้ ใส่แอนลงไป เสร็จแล้วอีกประโยคนึง อันนี้ใช้ she หรือ he คะ เป็นผู้หญิง she เนาะ she is nine years old แบบนี้ นี่นะคะใส่ลงไปเลยแบบนี้ she is nine years old เสร็จแล้วสำหรับ number three ต่อไป number four ค่ะ ข้อที่สี่คนนี้ชื่ออะไร แซมใช่ไหมที่เราเติมไปเมื่อกี้ อายุเท่าไหร่คะสิบขวบก็คือ ten years old เนาะเอาใส่ชื่อให้เขาก่อน ชื่อว่า Sam ชื่อ Sam ใส่ชื่อเสร็จแล้วก็มาเติมอายุของเขา ผู้ชายแล้วใช้ he is ten years old. He is ten years old. โอเค เรียบร้อย เอาเสร็จแล้วสำหรับหน้านี้ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อให้ครูด้วยนะคะ เวลาทำเสร็จแต่ละหน้าเนาะ ใส่ชื่อไปเลย เด็กชาย อะไรก็เขียนลงไปเลย เขียนตรงไหนก็ได้ที่ถ่ายรูปออกมาส่งคุณครูแล้วคุณครูจะเห็นนะคะ อ่ะ เรียบร้อยสำหรับหน้านี้ ต่อไป หยิบ student book ขึ้นมาอีกหนึ่งทีค่ะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า twenty-four หน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ หน้าที่ ยี่สิบสี่ เนาะ เดี๋ยวมันจะมีคลิปการออกเสียงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแปลให้ฟังอีกทีว่ามันคือคำว่าอะไรบ้าง แปลว่าอะไรเนาะอ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
Page twenty-four. Describing people. Listen, read, and trace. Young. Old. Tall. Short. Fat. Thin.
อ่าจบไปแล้วนะคะสำหรับหน้านี้ซึ่งจะมีคำศัพท์อยู่ทั้งหมด หก คำนะคะ หก คำที่เราจะเรียนเกี่ยวกับการอธิบายลักษณะของคนเนาะว่าแต่ละคนเป็นยังไงอ่ะมาดูคำแรกคำแรกคือคำว่า young young แปลว่าหนุ่มสาวนะคะ young แปลว่าหนุ่มสาว old ดูรูปซิเขาเป็นไง แก่แล้ว เออ old แปลว่าแก่นะคะเอาไปดูคำต่อไป tall คำว่า tall T A L L tall แปลว่าสูง เห็นไหมคะ ผู้ชายคนที่ใส่แจ็คเก็ตเนาะเขาเป็นไงตัวสูงกับอีกคนนึงเด็กน้อยเป็นไง short แปลว่าเตี้ยนะคะ tall สูง short เตี้ย อ่ะ อีกสองคำ fat คนใส่หมวกสีเหลืองเป็นไง fat อ้วนใช่ไหม กับคนใส่เสื้อสีแดงเป็นไง thin แปลว่าผอมนั่นเองอ่ะเนี่ยค่ะจำได้ไหมเอ่ย มีทั้งหมดหกคำนะ young หนุ่มสาวเนาะ old แปลว่าแก่ tall แปลว่าสูง short แปลว่าเตี้ย และ fat อ้วน thin ผอมนะคะอ่ะเสร็จแล้วหยิบ เล่มนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งทีค่ะ workbook นะคะ หยิบ workbook ขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกัน workbook ขึ้นมาแล้วนะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่ สิบเจ็ด ค่ะ seventeen หน้าที่ สิบเจ็ด นะคะอ่ะขึ้นอย่างหน้าที่ สิบเจ็ด นี้จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เห็นไหม หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกัน คำสั่งเขาบอกว่า look and write ก็คือให้ดูแล้วก็เขียนอีกแล้ว ให้ดูตามรูปภาพนะคะ เขามีข้อบอกอยู่แล้วเนาะเอาดูข้อที่หนึ่งคือคำว่า young หนุ่มสาวใช่ไหมคะ ข้อที่สองต้องคือคำว่าอะไร หนุ่มสาวแล้วก็ต้องคู่กับแก่เนาะ คนแก่ อ่ะ O L D O แปลว่าแก่อ่ะเติมลงไปเรียบร้อย ต่อไป number three number three คือคำว่าอะไร ต้นไม้เป็นไง มีต้นสูงกับต้นเตี้ยใช่ไหม ต้นสูงต้องคือคำว่า tall เนาะ T A L L อ่าเดี๋ยวนี้คุณครูเปลี่ยนฟอนต์ให้ มันจะได้ดูชัดเจน เดี๋ยวตัว A แบบนี้นักเรียนจะไม่คุ้นเคย อ่ะ นี่คำนี้ โอเคขึ้นเนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ number four tall แล้วก็ต้องเป็นเตี้ย เตี้ยคำว่าอะไร short เนาะ R T S H O R T short แปลว่าเตี้ยนะคะ หรือว่าสั้นนั่นเองเนาะ ต่อไปมาดูน้องหมา number five น้องหมาเป็นไง ตัวเป็นไง อ้วนใช่ไหม ก็ต้องเป็นคำว่า fat เนาะ fat ต่อไปน้องหมาอีกตัวหนึ่งเป็นไง ผอมเพรียวก็ต้องคือคำว่า thin อ่านักเรียนก็เติมลงไปตามครูได้เลย ต่อไปข้อเจ็ดกับข้อแปดเนี่ยเอาแล้ว มันเป็นเรื่องความรู้สึกที่เราเรียนไปแล้วพวก happy sad จำได้ไหมคะ นี่ข้อที่เจ็ดหน้าเขาเป็นไง หน้าผู้ชายคนนี้เป็นไง ดูมีความสุขมากเลยเนาะ ก็ต้องเติมคำว่า happy อ่านักเรียนก็เติมลงไปตามนี้เลยค่ะ happy เนาะให้อยู่ในช่อง ต่อไปอันสุดท้าย number eight ผู้หญิงเป็นไงเอ่ยหน้าตาเศร้ามากเลย ก็คือคำว่า sad นั่นเองอ่ะทันไหมคะ ต่อไปอันข้างล่างนะคะ ข้างล่างนี้เขาบอกให้เรา match match ก็คือโยงเส้นจับคู่ match คือการโยงเส้นจับคู่นะคะ อ่ะ มาดู เดี๋ยวเราโยงไปพร้อมๆกันเลย มันก็ไม่ยากอะถ้านักเรียนทำเองได้ก็ทำเองเลยนะคะ เอาดู number one number one ผู้ชายคนนี้เป็นไง ผู้ชายคนนี้เป็นไง แก่ใช่ไหม แก่ก็ต้องเป็นคำว่า old นี่โยงมาเลย old ต่อไปเด็กน้อยเลยต้องเป็นคำว่า young ก็คือยังเด็กอยู่นะคะ อันนี้ number three ผู้ชายคนนี้ tall เนาะสูงแล้ว เด็กผู้ชายอีกคนนึงใน number four เป็นไง เตี้ยเออก็โยงไปหาคำว่า short นะคะ ต่อไป number five น้องแมวตัวนี้เป็นไงเอ่ย ผอมมากเลยก็คือคำว่า thin เนาะ number six ผู้หญิงคนนี้หน้าตาเป็นไง sad เนาะเศร้ามากเลย กับ number seven ผู้ชายคนนี้เป็นไงคะ ดูมีความสุขก็คือคำว่า happy เนาะ และอันสุดท้าย number eight น้องแมวอีกตัวหนึ่งเป็นไง อ้วนมากเลยคือคำว่า fat นะคะ เสร็จแล้วหน้านี้เขียนชื่อด้วยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่ออ่ะอีกหน้าหนึ่งค่ะ เปิดไปหน้าถัดไปเลย อีกหน้าหนึ่งสำหรับวันนี้ก็คือหน้าที่ สิบแปด page eighteen นั่นเองนะคะ หน้าที่ สิบแปด เนาะอ่ะเดี๋ยวทำไปพร้อมครูเนาะ ดูคำสั่งก่อนเขาบอกว่าให้ทำอะไรคะ choose นี่ choose and write the answers choose and write the answer ก็คือให้เลือกนะคะ เลือกเนี่ย เลือกคำในวงกลมที่เขาให้มาเสร็จแล้วเราก็นำมาเขียน พอเราเลือกเสร็จเราก็นำมาเขียนนะคะ ขีดเป็นเครื่องหมายถูกคำที่เราเลือกเนาะ อ่ะ ดู number one ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง เด็ก เด็กๆหนุ่มสาวใช้คำว่า young เนาะ ไม่ใช่ old ก็ขีดถูกตรงนี้แล้วก็เขียน young ตรงนี้นะคะ ต่อไป number two เขาชี้ลูกศรที่ผู้ชายคนตัวสูงใช่ไหม คนตัวสูง คนตัวสูงต้องเป็นไง ใช้คำว่าอะไร tall หรือว่า short คะ tall นักเรียนก็ขีดถูกที่คำว่า tall อย่างนี้ แล้วก็เอา tall มาเขียนข้างล่างตรงนี้ he is tall แบบนี้ไม่ต้องใส่จุดนะคะ เพราะเขามีจุดให้แล้วเนาะ ต่อไป ข้อต่อไป number three บอกว่า ผู้ชายคนนี้เป็นไง อ้วนหรือผอม thin หรือว่า fat fat ใช่ไหม อ้วนเนาะ ก็ขีดถูกลงไป แล้วก็เติมคำว่า fat fat ลงไปแบบนี้เนาะ ต่อไป number four number four บอกว่า ผู้ชายคนเนี้ยเป็นไง Santa Claus เป็นไง old หรือว่า young แก่หรือว่าหนุ่มสาวคะ แก่แล้วใช่ไหม ดูหน้าตาสิมีหนวดมีเคราด้วย อ่ะ ก็เติมขีดที่คำว่า old แล้วเราก็เอามาเขียน old ลงไปตรงนี้นะคะ he is old อ่ะ ต่อไป number five number five บอกว่า ผู้หญิงคนนี้หน้าตาเป็นไง ดูมีความสุขไหม หรือว่าเศร้า เออ ดูเศร้าเนาะ เศร้าต้องเป็นคำว่าอะไรคะ Sad หรือว่า happy ใช่ ต้องเป็นคำว่า sad คำนี้เนาะ ขีดแล้วก็เติมนะคะ S A D sad เติมลงไปได้เลย ต่อไป number six number six บอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นไง fat หรือว่า thin fat คืออ้วน thin คือผอม ผู้ชายคนนี้ต้อง thin เนาะผอมนะคะ ไม่ได้อ้วนนะ ก็เติม thin ลงไปตรงนี้นะเรียบร้อย number seven number seven ชี้มาที่เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เด็กผู้ชายคนนี้เป็นไง tall หรือว่า short short นั่นเองเนาะ เตี้ยเนาะ ไม่ใช่สูงเนาะ ถ้าชี้ที่ผู้หญิงเราต้องตอบ tall นะคะ ทีนี้ชี้ที่เด็กผู้ชาย ต้องตอบว่า short แล้วก็เขียน short ลงไปด้วย short ที่แปลว่าเตี้ย อ้าว ข้อสุดท้ายแล้ว ผู้ชายคนนี้ดูเป็นไงคะ sad หรือว่า happy ถ้า sad คือเศร้า happy คือมีความสุข ผู้ชายคนนี้ยิ้มอยู่ แปลว่าต้องมีความสุขก็คือคำว่า happy แล้วก็เติมลงไป I am happy โอเค เสร็จแล้วแบบฝึกหัดทั้งหมด สาม หน้านะคะ ตั้งแต่หน้าที่ สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด เนาะสำหรับวันนี้นะคะ สาม หน้า นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อให้คุณครูด้วยนะคะ ก่อนจะถ่ายรูปส่งเนาะ เขียนชื่อพร้อมกับระบายสีได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากค่ะ See you again next time. บ๊ายบาย.